เออ วาย ทู เค ที่เรากำลังจะแบบ เอ่อแบบว่าไง กำลังจะพัฒนามันเป็นช่วงก้าวข้าม
เครือข่ายทุกอย่างล่มสลาย สัญญาณ มือถือแล้วก็ยังล่มเลยพี่
ให้เหมือนนี้แค่นี้พอแล้วปัจจัยห้า
ผมนายอาคมจีนตำแหน่งพนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนำทีมค้นหาและกู้ภัยอาคารถล่มจำนวน สี่สิบแปด นาย สุนัขค้นหา หนึ่ง ตัว มาเพื่อ สาธิตการค้นหาและกู้ภัยอาคารถล่มบัดนี้พร้อมแล้วครับ
ชาวแบบสมควรนะครับ ทีมประกอบด้วยเจ้าที่จากสำนักงานป้องกันนะครับจำนวนห้านายนะครับเทศบาลเขตลมสักจำนวนเก้านายนะครับ เจ้าที่สรพ นะครับ ระหว่างเทคนีครับ การปฏิบัติงานนะครับทันทีรับแจ้งเหตุนะครับทางชุดดูตาที่เป็นการประกอบทีมรวมนะครับทำการค้นหาโดยมีสุนัขจากยูไนเต็ดครับ เดี๋ยวสุนัขจะ
โอเคครับโอเคโอเค
สุนัขเห่านะครับเพื่อเป็นการบอกจุด เพื่อเป็นการยืนยันที่แน่นอนอีกครั้งทางเจ้าที่ชุดดูตาจะใช้กล้องเว็บแคมครับเพื่อพิสูจน์ทราบอีกครั้งหนึ่งเพื่อระบุตำแหน่งให้กับเจ้าที่กู้ภัยในการทำงาน
นายยืนยันที่จุดนู้นแล้ว
หลังจากที่ เคนาย ส่งสัญญาณ ว่ามีผู้ประสบภัยติดอยู่ข้างในนะครับ ทีมกู้ภัยก็จะใช้ อุปกรณ์กล้อง search cam นะครับ สอด เข้าไปในช่องนะครับ เพื่อทำการ พิสูจน์ ยืนยัน นะครับ ในการปฏิบัติ
ยุไปที่พักรอครับ
จะทำอิสลักนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะทำการ พ่น ตัวหนังสือสลัก ชี้พิกัด บอกระบุวิกทิม จะพบผู้ประสบภัยนะครับ ก็จะมีการประสานการขอสนับสนุนนะครับ ทีมแพทย์นะครับ ทีมกู้ชีพนะครับ แล้วแต่พื้นที่เกิดเหตุนะครับ ขณะนี้ที่เห็นอยู่เป็นทีม โรงพยาบาลอาภากร เกียรติวงศ์นะครับ แล้วก็ รถพยาบาลของมูลนิธิร่วมกตัญญู
ครับเป็นหมาในการค้นหาหมา บาดเจ็บทั้งหมดสองรายนะครับ
ไปไป ไป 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 ไปไป